ต้องอนุโมทนาบุญกับสิงโตนำโชคล่าสุดบวชแล้ว โดยได้โพสต์ภาพผ่านโซเชียลอย่างในอินสตาแกรมโพสต์ภาพข้อความบอกว่าวันนี้หลวงพี่เดินทางไปไถ่ชีวิต ควายท้องหนึ่งตัวจากโรงฆ่าสัตว์ พอไปถึงเจอควายท้องสองตัว เห็นแววตาควายแล้วเลือกไม่ถูกจริงๆครับ เลยเอามาสองตัวเลยครับ วันนี้เลยเอาบุญไถ่ชีวิตควายท้องสองตัวมาฝากโยมเพื่อนๆครับผม ขอให้โยมเพื่อนๆได้บุญด้วยกันเยอะๆเลยนะครับผม หลวงพี่ขออนุญาตหยุดรับปัจจัยร่วมบุญไถ่ชีวิตแม่ควายท้องนะครับ เนื่องจากได้รับจำนวนปัจจัยที่โยมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเมตตาทำบุญมาเพียงพอที่จะไถ่ชีวิตแม่ควายทั้งสองตัวแล้วครับ พรุ่งนี้หลวงพี่จะรีบแจ้งรายละเอียดนะครับ ขอให้โยมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บุญด้วยกันเยอะๆเลยนะครับผม สาธุสาธุครับผมและบอกว่าผู้ให้ชีวิตย่อมได้ชีวิตตั้งใจจะไถ่ชีวิตแม่ควายท้องสองตัว แต่ด้วยความเมตตาของโยมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ใจบุญ ร่วมกันเข้ามาช่วยแม่ควายทั้งสองตัวจนทำให้ตอนนี้ เราไถ่ชีวิตควายได้ทั้งหมดหมดคอกดังนี้ครับ แม่ควายท้องสองตัว 70,000 บาท แม่ควายกับลูกน้อย2คู่4ตัว 70,000 บาท แม่ควายกับลูกควาย2ตัว 55,000 บาท ควายสาว2ตัว 60,000 บาท แม่ควายกับลูก2ตัว 55,000 บาท แม่ควายท้อง2ตัว 80,000 บาท วัวตัวเมีย2ตัว 60,000 บาท รวม16ตัว เป็นยอดเงิน 450,000 บาท ยอดปัจจัยจากเพื่อนๆในเพจรวม 383,093 บาท 32 สตางค์ ยอดปัจจัยจากญาติโยมที่ร่วมทำบุญ 21,046 บาท พระสิงโตขอร่วมบุญ 50,000 บาท รวม 454,139 บาท 32 สตางค์ ขออนุโมทนาบุญกับโยมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม สาธุสาธุครับผม ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่อนุโมทนาบุญจำนวนมากค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ